ดราม่าระอุออมสุชาปฏิเสธไม่ให้อาจารย์ดังนั่งข้างในโหนกระแส ล่าสุดเกิดประเด็นร้อนในรายการโหนกระแส กรณีพริม ณัฐชา ซี อี โอ สาว และศสาอดีตผู้จัดการส่วนตัวของออมสุชาออกมาเปิดใจเรื่องดราม่าบริษัทเครื่องสำอาง และการซื้อหุ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ที่ทำให้ออมกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ โดยในรายการโหนกระแสได้เชิญดร.ตฤณ โพรักษา นักอาชญาวิทยามาวิเคราะห์ในฝั่งของพริมและศสาเดิมทีดร.ตฤณจะนั่งรายการร่วมกับออมสุชาด้วย แต่ล่าสุดเจ้าตัวเผยนะครับว่าได้รับแจ้งว่าบางท่านไม่สะดวกใจจึงไม่ได้ร่วมรายการ ด้านออมสุชาก็ได้เปิดใจในทันทีนะครับว่าเธอยอมรับว่ารู้สึกงอนเล็กน้อย เพราะคำพูดบางคำของอาจารย์ที่เคยบอกว่าเธอเหลี่ยมทำให้เสียใจ และมองว่าอาจารย์ยังไม่ได้ฟังเรื่องราวจากฝั่งตนเอง จึงยังไม่พร้อมให้ออกด้วยกันในวันนี้ แต่ก็ย้ำนะครับว่าหลังจากนี้ยังอยากคุยเพื่อให้เข้าใจกันมากขึ้น นี่คือนาทีเดียวรู้เรื่อง